สวัสดีครับตอนนี้ผมบอยท่าพระจันทร์นะครับกำลังจะให้ดูเหรียญครูบาศรีวิชัยเหรียญนี้นะฮะเนื่องจากผมซื้อมานานมากเลยฮะแล้วผมก็ลืมไปเลยว่าผมซื้อมาแบบไม่ได้แกะนะครับพอดีผมเช่าพระอย่างอื่นมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่มีเหรียญนี้หลงมานะครับแล้วผมก็ลืมไปเลยนะครับแล้วก็หยิบเหรียญเหรียญนี้มาผมมีสองเหรียญเลยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายๆเลยนะครับเป็นเหรียญครูบาที่สวยมากและแท้ดูง่ายๆเป็นพิมพ์สองชายนะครับสองชายคือตรงนี้นะครับมีขีดสองขีดนะครับตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้แหละที่เราเห็นกันนี่แหละเดี๋ยวเราจิ้มให้ดูฮะสองชายคืออะไรตรงส่วนนี้ฮะก็เรียกสองชายนะครับแต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่สวยมากๆแล้วก็เป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายดูง่ายจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับข้างเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกนะครับแบบนี้นี่เลยนะครับใครมีแบบนี้เหรียญหนึ่งหลายๆแสนเอามาขายผมได้นะผมรับเช่านะครับสำหรับเหรียญครูบาพิมพ์สองชายถ้าสามชายก็เจ็ดแปดแสนเอามาขายผมได้นะแต่ต้องสวยนะแต่ต้องดำนะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าจมูกต้องดำกว่านี้หัวต้องไม่มีรอยนะฮะสำหรับสามชายมาขายผมได้นะเจ็ดแสนแปดแสนนะครับแต่ต้องเป็นเหรียญรมดำแชมป์แชมป์หรือเป็นเหรียญเงินก็ได้ฮะแต่ส่วนเหรียญนี้นะครับนี่เป็นเหรียญที่ผมเพิ่งซื้อมาหกเดือนที่แล้วเจ็ดเดือนที่แล้วนะแล้วผมก็ลืมไปเพิ่งเปิดเซฟมาแล้วเจอนะครับผมมาดูเอ้ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดีกว่าเปรียบเทียบกันเหรียญนี้ดูจากรูปไอ้ดูจากตัวนี้ฮะก็มีโอกาสแท้นะแต่เหรียญเหมือนแต่งจมูกมานิดหน่อยเหมือนนะฮะนะครับเหมือนแต่งจมูกมาบ้างแต่เหรียญเนี้ยข้อเสียคือเขาอยู่ในเลี่ยมทองแล้วอะไรรู้ไหมฮะเหรียญครูบาศรีวิชัยเป็นเหรียญที่เก๊โคตรของโคตรเหมือนนะฮะการเช่าหาต้องระมัดระวังระมัดระวังอย่างอย่างแรงกล้าเลยแล้วกันนะครับแต่เหรียญเนี้ยเท่าที่ดูจากเบสิกนะครับผมว่าน่าจะแท้นะแต่เนื่องจากเหรียญเขาอ่ะใช้มาสึกแล้วก็ถูกขัดถูกล้างมารวมถึงอาจจะมีการแต่งจมูกเหรียญนี้ได้แต่ต้องแกะดูถึงจะรู้ว่าแต่งไม่แต่งนะเขาอยู่ในเลี่ยมวันนี้นะครับผมจะแกะให้ดูเลยนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับซื้อมาตั้งหกเดือนแล้วฮะเจ็ดเดือนก่อนนะครับลองแกะดูกันวิธีการแกะนะแกะอย่างนี้นะแทงด้านข้างเลยแทงด้านข้างแล้วถูเลยปึ๊บนะพอถูเสร็จปุ๊บงัดงัดเข้ารูนี่ปึ๊บบีบมานี้แค่นี้เองปุ๊บเห็นไหมลอกเลียนแบบได้นะความสามารถเฉพาะตัวนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากครับมันมันยากตรงที่คุณยังไม่เคยทำนะใช้มีดนะครับปากแบนแหลมๆหน่อยฮะแต่อย่าอย่าแทงเข้าหาตัวเองอย่างนี้นะครับแล้วงัดอย่างนี้ไม่ได้ต้องแทงทิ่มก่อนแล้วงัดสวนขึ้นมาเอาแผ่นออกพอเอาแผ่นออกเสร็จปุ๊บเอาครีมปากแบนแบบนี้นะครับหนีบตรงขอบอย่างนี้นี่แล้วก็บีบบีบครีมนี้ไม่ดีฮะมันไม่หนีบไม่เด้งบีบขอบนี้นะครับบีบ บีบบีบไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ จนรอบเหรียญนะ จนรอบเหรียญนะครับหลายๆท่านอาจจะงงว่าแบบอุ้ยทำไมแกะง่ายจัง ผมแกะตั้งแต่อายุสิบแปดนะครับเพราะเมื่อก่อนตอนสมัยก่อนเวลาผมจะแกะพระเนี่ยผมให้ร้านทองแกะแล้วมันลีลาผมไงแม่งไม่แกะทีเสียมึงห้าสิบบาทเสียมึงร้อยหนึ่งก็ไม่แกะ ลีลาทักทีตอนหลังผมเลยลองแกะเองแม่งง่ายนี่ว่าง่ายนี่หว่านะ เราบีบให้แบนทั่วรอบทั่วรอบเหรียญละ แล้วเราดันดันดันไปติดตรงนี้นะดันปุ๊บเห็นไหม หลุดเลยนะครับพอหลุดเสร็จปุ๊บนี่ทองออกมาละ เมื่อก่อนครีมปากตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันตัดง่ายวิธีการตัดตัดอย่างนี้ ถ้ามันเป็นเหรียญหูเชื่อมเขาแซงอย่างนี้ก่อน นี่เห็นไหมไปก่อนเราวิ่งไปก่อนละ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเหรียญสวยนะผมต้องระมัดระวังกว่านี้นะ อันนี้เหรียญไม่ค่อยสวยมากก็เลยแบบตัดแบบลวกๆเลยแล้วกันเอาครีมแบบนี้ฮะจับตรงนี้ด้านข้างปุ๊บล็อกหัก แบบนี้ เห็นไหม ดูเหมือนง่ายนะฮะวันก่อนเลือดไหลเลยฮะหนีบแค่หนีบมือตัวเองครับลืมดูฮะมัวแต่ทำคลิป <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะไม่พูดเล่นนะครับเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นบางคนบอกเอ้ยพี่บอยพูดเล่นมาเนี่ย นะครับอ่ะเอาไฟมาหน่อยสิ ไอตัวไฟอ๋อเดี๋ยวเอาไฟแช็กมีไฟแช็กไอตัวยิงอ่ะตัวยิงมาหน่อยดีกว่า เราเราจะยิงเอาอันนี้ออกนะครับ ห่วงด้านบน เพื่อพิสูจน์ได้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ นี่ อ่ะหลุดแล้ว ทีนี้เราจะดูว่าโอ้โห เท่าที่ดูจากสายตาเบื้องต้นนะครับ เนี่ยนี่ฮะ ต่อหูใหม่แน่ๆแล้วต่อหูใหม่ นะครับเท่าที่ดูจากสายตาแล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งจมูกแต่งจมูกคืออะไรนะเพื่อนๆจะงงเมื่อกี้ผมบอกตั้งแต่ตอนอยู่ในเล่มละ พระองค์นี้เขามีโอกาสแต่งจมูกก็คือพระเนี่ยจมูกแบน เขาก็ไปให้ช่างที่มีความเชี่ยวชาญ นะครับ เขี่ยที่เหรียญนะครับแล้วก็แต่งเป็นรูปรูจมูกเหมือนศัลยกรรมเหรียญนะฮะโดยศัลยกรรมเหรียญที่โลหะ นะครับที่โลหะ เมื่อก่อนเขาจะแต่งได้ได้เฉพาะพระเนื้อผงนะฮะปัจจุบันเหรียญเขาก็แต่งได้นะแต่งมีการแต่งเหรียญมามาตั้งแต่สมัยสี่สิบปีก่อนแล้วฮะแต่งเหรียญเนี่ยมีมานานแล้วแต่ซ่อมพระนี่มีมานานกว่านั้นนะฮะซ่อมพระผงนะมีมานานกว่านั้น เหรียญเนี่ยมีประมาณสักสี่สิบปีแล้วนะครับอาจจะเราดูกันว่าแท้ไม่แท้นี่ซื้อมายังไม่รู้เลยนะ อ่ะดูกันพร้อมกันเลยนะครับ อย่าซูมเยอะไปนะครับ ก่อนอื่นเราดูจมูกก่อนนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องด้านนอกทีนึงก่อนวะ เหมือนจะแต่งจมูกมากๆเลยนะครับมีโอกาสที่จะแต่งจมูกนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นทั้งสองเหรียญนะครับว่าต่างกันแค่ไหน โอ้มันพอพอซูมมาแล้วไม่ชัดแล้วมันแตกมีโอกาสแต่งจมูกสูงละทีนี้เราดูก่อนว่าแท้หรือไม่แท้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพูดเรื่องแต่งจมูกครับ เอาแท้กับไม่แท้ก่อน อือหือ เฮ้ยมีโอกาสแท้นะเนี่ย โอเค ขอบเนี่ยให้เราสังเกตตรงนี้นะฮะ โอ้แต่อันนี้เขาใช้มาดุเดือด แท้ครับ โอ้โหตอนแรกผมนึกว่าจะไม่แท้นะครับ โอ้โหนี่แท้เลยนะครับนี่แท้จริงๆนะครับ แต่เหรียญแต่งจมูกมานะครับ เหรียญแต่งจมูกมานะครับอ่าเป็นสามชายนะครับสามชายคืออะไรดูตรงนี้นะเพื่อนๆดูตรงนี้นะ <coughs> นะครับมีชายมีขีดหนึ่งสองขีดแล้วก็สามขีดนะครับเห็นไหมฮะ มันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะอ่าอย่างนี้อย่างนี้นะสามชายนะอ่าดูนี่สองชาย สองชายมีแค่เห็นไหม มีแค่สองขีด หนึ่งสองนะ อันนี้สามชาย มีสามขีดนะหนึ่งสองสามโอเค เหรียญนี้แท้แต่ทีนี้ต้องดูก่อนเหรียญเงินหรือเปล่านะครับอ่ะเหรียญเงินหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเองก็ไม่ได้ดูเพราะว่าแกะมาพร้อมกับเพื่อนๆเนี่ย นี่น้ำกรดเลย นะครับน้ำกรดกับกรดเกลือนะครับอ่าดูเลยฝนเลย เดี๋ยว ฝนไปพร้อมกับเพื่อนๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะฝนดูถ้าใช้น้ำกรดเนี่ยว่าใช่เนื้อเงินหรือเปล่า อ่าเราลองดูก่อนเช็ดก่อน อ่าไอ้กระดาษทิชชู่หน่อยโอเคอยู่นี่ อ่าดูดูพร้อมกันเลยผมฝนเลยนะ โอ้โหมีโอกาสเป็นเงินละ นี่ไม่ใช่แค่ฝนแล้วจะพิสูจน์ได้ชัดเจนนะ เราต้องหยอดน้ำกรดก่อน นี่กรดนะครับ อันนี้อันใหม่ป่ะ หายไปแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะ เอาเกลือลงสิ เฮ้ยเกลี้ยงแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่ป่ะเนี่ยแต่ดูเหมือนเป็นเงินนะ ดูสิดูอีกทีสิ เอาใหม่อีกทีนะครับเดี๋ยวเราลองฝนอีกทีนะครับ เจเอาเอาเอาสร้อยเงินหรืออะไรเหรียญเงินหน่อยดิอ๋อเจอเจอละ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับผมว่า มีโอกาสจะเป็นทองแดงแล้วครับไม่ใช่เงินนะเดี๋ยวลองดูพร้อมกันอีกที นี่นี่เอาเดี๋ยวเอาคุดนี่ เดี๋ยวเราส่องพร้อมกันเลย ไม่ใช่เงินเว้ย ไม่ใช่เงินเว้ยเดี๋ยวลองดูอันนี้ เราจะเอาคุดอาจารย์วรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคุดอาจารย์วรานะรุ่นโคตรรวยฝนดูเพื่อพิสูจน์ว่าอันนี้เงินแน่ เหรียญนี้เงินหรือไม่เงินนะฮะตอนตอนนี้ดูแล้วไม่ใช่เงินแล้วฮะตอนแรกนึกว่าเงินนะครับอ่ะฝนดูก่อนเงินไม่เงินเดี๋ยวลองดูกัน นี่นะครับ อีกทีหนึ่ง พร้อมกันไปเลยนะครับ ไม่หายเหมือนกันนะ หายเหมือนกันนะ อ่า โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการพิสูจน์เงินไม่เงินด้วยนะฮะอันนี้คือเงินนะครับ แหม เวลจริงๆเลยเวลจริงๆนะฮะอันนี้เงินแน่นอนครับ ส่วนอันนี้นะครับ ทองแดงชุบเงินครับโอ้โห แต่งจมูกมาด้วยนะแล้วเป็นทองแดงชุบเงินนะนี่ซื้อมาเป็นเนื้อเงินนะ ซื้อมาประมาณ แปดหมื่น นะครับถึงหนึ่ง แปดหมื่นกว่าบาทนะครับรวมทองก็ เก้าหมื่น แปด เก้าหมื่น นะครับตอนที่ประเมินซื้อมาแล้วก็ลืมไปเลยนะฮะ แกะมาโชคดียังแท้นะครับบางบางทีแบบเช่ามาไม่ได้แกะแบบเหมือนแบบดูอย่างอื่นหน้าเสือดีครับ โอ้แกะมาแท้เสร็จคิดว่าเป็นเงินนะครับ โอ้โหเป็นทองแดงชุบนะครับนี่เห็นไหมถ้าเงินจะขึ้นขาวขุ่นๆแบบนี้เลยฮะ เห็นไหมอันนี้อันนี้ถ้าเป็นเงินจะเป็นแบบนี้ฮะนี่แบบนี้เลย อันนี้นะครับอ้าวคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ บอยท่าพระจันทร์หน่อยครับ เพื่อจะได้ให้คนอื่นๆที่ไม่รู้ได้รู้ด้วยนะครับผมเองก็เพิ่งจะรู้วันนี้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่านะแท้ดูง่ายแท้แน่นอนนะครับแต่ไม่ใช่เงินนะครับเป็นทองแดงชุบแล้วเลี่ยมทองเก่าโบราณเพื่อหลอกขายเป็นเงินอีกกูเออถ้าเจ้าของพระเห็นว่าเป็นไม่ใช่เงินก็ นะครับอย่างน้อยจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยนักรบเนี่ยมันมีบาดแผลตลอดนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีบาดแผลนะครับตัวผมเองเนี่ยแผลเต็มตัวหมดนะครับ เพราะว่าเช่ามาด้วยความ รู้และความสามารถ นะครับของตัวเองแต่เพียงแต่ว่าเขาอยู่ในเลี่ยมไงแล้วรวมถึงการเช่าเจ้าของพระคนนี้เราเช่าด้วยจำนวนเยอะมากๆนะครับไม่ใช่แค่องค์เดียวครับก็เลยไม่ได้แกะ ดูทุกองค์ที่เช่านะฮะก็อาจจะมีความผิดพลาดได้บ้างครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีพระเครื่องพระบูชาของเก่ากระเพาะปลาเก่านะครับกดส่งมาได้ที่ ไลน์ นะครับ แอส ไอ บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะครับคุณจะเจอกับบอยเท่าจันทร์เป็นคนดูคนเดียวเลยนะครับแต่จะตอบกลับแบบที่สนใจจะเช่าหรือจะซื้อเท่านั้นนะครับถ้าเกิดไม่ตอบกลับก็อภัยด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดี